สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำสัปดาห์วันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับแป๊บๆแปดเดือนละนะครับ อีก สี่ เดือนเราก็จะจบปีแล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาเป็นไงกันบ้าง บันทึกผลการเทรดหรือเปล่านะครับ ก็ลองบันทึกเอาไว้เนาะเดี๋ยวพี่หมีมีโปรเจกต์เขาว่าจะทำอ่า trading อ่า trading journey แต่นะครับ ขอดูก่อนนะครับ คือ artwork เสร็จแล้วแหละ หาลงพิมพ์ไม่ได้นะครับ คือที่หาได้ก็แพงๆนะครับ คือพี่หมีจะเป็นเป็น on demand แทนเนาะนะครับอ่ะสำหรับหลายๆคนนะครับ สวหลายๆท่านนะครับอ่าเวลาดู YouTube แล้วจะคอมเมนต์บอกพี่หมีว่าไม่เห็นแนวรับแนวต้านนะครับ ปกติพี่หมีจะแปะแนวรับแนวต้านไว้ให้ที่หน้าเพจเนาะนะครับ มันจะมีการขยับนิดหน่อยในแต่ละวันนะครับ ปกติแล้วพี่หมีจะแปะให้ week ละครั้งนะครับ หรือว่าถ้าวันไหนถ้าพี่หมีมีเวลาทำนะครับทำในโซนของ demand supply ให้แบบวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยพี่หมีทำให้เห็นไหมครับว่าโซนบริเวณเนี้ยเป็น demand zone นะครับ ถ้าไม่ผ่านระวังก็สามารถติดตามหน้าเพจได้เนาะนะครับ ก็ลงมาเช็ค demand zone พอดีเลยนะครับ แต่ไม่สามารถหลุดได้นะครับ ก็ pull อ่า pull back กลับขึ้นไปแทนนะครับ มาคราวนี้ครับเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันก่อนเนาะจะได้วางแผนกันถูกนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับไฮไลท์จะอยู่ที่วัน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 พฤหัสนะครับ วันพฤหัสเนาะมีตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ โอ้ มีตัวเลข ซี พี ไอ ถ้าคาดการณ์แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับเนี่ยคาดการณ์ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา สามจุดสาม เนี่ยนะครับ มันจะเกิดในสิ่งที่เราเรียกว่า market panic sell ลงมานะนะครับ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงอะไรครับ ซี พี ไอ วาย วาย ก็คือในส่วนของตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นนั่นแสดงว่านักลงทุนมองว่าเฟดมีโอกาสที่จะย้ำดอกเบี้ยต่อนะครับ ส่วน ซี พี ไอ กับ Core ซี พี ไอ นั้นเท่าเดิมนะครับ แต่ต้องมาดูนะครับว่า factor ที่เท่าเดิมเนี่ยมันมีสัดส่วนตัวไหนบ้างที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้ามองมุมแบบนี้เนาะนะครับ มีโอกาสที่กราฟวันจันทร์อังคารจะ sideway นะครับ มีโอกาสที่วันจันทร์อังคารจะ sideway นะครับ โดยเฉพาะวันจันทร์นะครับ ตลาดเช้าออสเตรเลียนะครับ Bank Holiday เนาะ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ในส่วนของ แคปนะครับ ก็จะมีแค่ตลาดเดียวที่เปิดก็คือในส่วนของตลาดอเมริกานะครับสำหรับตลาดค่ำนะครับเฮเกอร์ออกมาพูดนะครับ ทุ่มสิบห้าระวังผันผวนนิดนึงนะครับ ก็จะถามเลยครับว่ามีนโยบายทางด้านดอกเบี้ยยังไงในการประชุมเฟดครั้งต่อไปนะครับ แต่ถ้าเราเดี๋ยวเรารอดู เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ครับนะครับ เดี๋ยวพี่หมีแปลมาให้ว่าการประชุมคราวที่แล้วอ่ะที่ขึ้น ศูนย์จุดสองห้า basis point อ่ะนะครับ และเขามีคำพูดอะไรอื่นอยู่นะครับ มาเราเห็นแล้วปฏิทินเศรษฐกิจวันจันทร์อังคารกราฟมีโอกาสที่จะเกิดการ sideway เนาะนะครับ ไม่มีโมเมนตัมแรงซื้อแรงขายไม่มีปัจจัยเสริมถ้าเราพูดง่ายๆนะครับ ไม่มีปัจจัยเสริมนะครับอ่ะมี trade balance นิดนึงนะครับ trade balance นิดนึงตัวเลขนำเข้าส่งออกลดลงนะอ่าขาดดุลการค้าลดลงนะครับ จากหกหน่วยเป็น B น่าจะเป็นอ่าล้านบาทปะหกสิบเก้าล้านบาทนะครับเอ่อหกสิบเก้าล้านหกสิบเก้าล้านดอลลาร์นะครับ ลบเหลือหกสิบห้าล้านดอลลาร์นะครับ ขาดดุลลดลง สี่ ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับในส่วนของตัว เอส พี ดี อาร์ กองทุนวันศุกร์ไม่มีอะไรขยับเนาะนะครับมาคราวนี้เรามาดูกราฟเชิงเทคนิคกันนะครับหลังจากวันศุกร์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่หมีทวนกราฟให้นิดนึงเนาะนะครับจบเป็น sell นะครับจบเป็นเสริม sell เนาะแท่งนี้เป็น พี เอ เสริม sell ลงมานะครับหลุดแนวรับลงมาได้กราฟลงมานะครับ ลงมาก่อนนะครับลงมาถึงหนึ่งเก้าสองห้านะครับหลังจากนั้นเสร็จครับเด้งกลับเด้งกลับเพราะอะไรครับตัวเลขการจ้างงานน้อยลง นะครับต่ำกว่าที่คาดแต่บางคนบอกพี่หมีตัวเลขการจ้างงานต่ำกว่าที่คาดแล้วทำไม มันไม่ขึ้นแรงกว่านี้มันมีสองตัวมาค้ำอยู่ครับก็คือในส่วนของอ่าตัวเลขการว่างงานนะครับปรากฏว่าตัวเลขการว่างงานตำแหน่งการว่างงานนั้นน้อยลง นะครับและก็ในส่วนของค่าจ้างนั้นจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่กราฟมันไปได้ไม่สุดนะครับสำหรับในส่วนของ non-farm ที่ผ่านมานะครับสำหรับ non-farm ที่ผ่านมาพี่หมีก็ให้สัญญาณว่าตรงนี้ถ้าไม่ผ่านโซนบริเวณตรงนี้นะครับรอ พี เอ sell sell ลงมานะครับเล่น sell รอบเดียวเสร็จพี่หมีก็เตือนว่าระวังกราฟ sideway ไม่ไปต่อแล้วนะครับอันนี้คือเหตุผลละครับที่มองในลักษณะของตัวไฮบริดเมื่อเราอ่านตัวเลขแล้วนะครับเราคิดว่านักลงทุนเขามองถึงทิศทางไหนนะครับอ่าเดี๋ยวพี่หมีจะสรุปกราฟหน้าขาวลงหน้าเพจให้ทีหลังเนาะนะครับเรามาอ่านกราฟกันก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ time frame week เนาะจากแท่งนี้ครับที่เรามองว่าเขาเป็นในส่วนของ pin sell นะครับแท่งนี้เนาะเป็น pin sell นะครับหลังจากนั้นมาครับเป็นในลักษณะของตัว spinning นะครับเป็นในลักษณะของตัว spinning top ใต้แนวต้านนะครับใต้เส้นของ pin ตัวนี้นะครับจากที่เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับตัวนี้บ่งบอกว่าเบรกแรง buy นะครับเพราะกราฟกลับขึ้นมาถูกไหมครับเบรกแรง buy เนาะนะครับและแท่งนี้ถ้าเราอ่านต่อนะครับมันจะเป็นลักษณะของการเสริมแรง sell นะครับแต่เป็นการเสริมแรง sell ตัวนี้มันจะหลุดได้เปาะแรกครับเขาต้องหลุด low เดิมลงมาให้ได้ก่อน นะครับหลุด low เดิมลงมาให้ได้ก่อนมี อี เอ็ม เอ week ค้ำอีกนะครับหรือถ้าเรามองในลักษณะของตัวโครงสร้างราคานะครับดูโครงสร้างราคาเนาะ ถ้าเรามอง time frame week ยังเป็น up trend นะครับจุดนี้ที่ขึ้นมาเป็น swing high นะครับจุดนี้ต้องดูครับว่าจบมาเขาจะเป็นการ break trend ลงมาได้หรือเปล่าหรือถ้าเขาลงมาโซนบริเวณนี้เสร็จครับมุมหนึ่งที่เราสามารถมองได้นะครับจุดที่เฝ้าระวังนะครับมุมหนึ่งที่สามารถมองได้ครับในลักษณะของตัวนี้ครับอ่าถ้าเขาจะลงนะครับเรารอดูนะครับเขาจะสามารถหลุดเทรนตัวนี้ลงมาได้ไหมถ้าเขาหลุดเทรนลงตัวนี้ลงมาได้นั่นแสดงว่า pattern head and shoulder จะไม่เกิดเนาะมันจะเป็นลักษณะของการเบรกลงมานะครับและอาจจะขึ้นไป pull back trend ตัวนี้แล้วเปลี่ยนเทรนกลับลงมานะครับอันนี้คือจุดที่เรามองว่าในกรณีที่กราฟจะเกิดในลักษณะกลับตัวนะครับอ่ามุมมองนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของ เอส แอล ไหล่ซ้ายนะครับ H แล้วก็ เอช อาร์ ไหล่ขวาเนาะนะครับถ้าเราอ่าน อี เอ็ม เอ นะครับ ยังคงบ่งบอกว่ามีแรง buy นะครับ กราฟยังเป็น up trend เนาะยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ และโมเมนตัมขา buy ยังชัดเจนนะครับ แต่ถ้าพอเรามามองในส่วนของตัวโมเมนตัมที่มันเกิดขึ้น สังเกตไหมครับโมเมนตัมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้สม มันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับ time frame week ละนะครับ ถ้าเราไล่ดูในลักษณะของโซนบริเวณนี้ที่เกิดนะครับ เห็นไหมครับ แรงมันค่อยๆลดลงด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งในลักษณะของ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ ที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้นะครับ เรามองว่ามีลักษณะของโมเมนตัมขา sell นะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองก่อนนะครับ แต่อย่างที่พี่หมีเตือนเสมอครับ เวลาที่เรามองราคานะครับ ให้เรามองสองมุมนะครับ ให้เรามองสองมุม ถามว่า เอ้ยทำไมเราไม่มองมุมเดียวพี่หมี เวลาวิเคราะห์กราฟหรือวางแผนการเทรดนะครับ เราจำเป็นจะต้องมองสองมุมครับว่าในลักษณะมุมไหนที่มันจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนเทรนในลักษณะมุมไหนที่มันจะเป็นลักษณะของการ follow trend นะครับ จุดนี้เราจำเป็นจะต้องมองเนาะว่าเราจะได้รู้ว่า position ที่เราเข้าณเวลานั้นน่ะ เราเล่นในมุมของอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่หมีวางโซนแนวรับให้นะครับ เดี๋ยวจะมีอ่ารับต้านให้อีกต่างหากนะ เดี๋ยวไปวิเคราะห์วางแผนการเทรดให้ อันนี้พาอ่านกราฟราย week ก่อนเฉยๆนะครับ ดังนั้นถ้า week นะครับจะหลุดได้นะครับ ต้องต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์หก ครับ หรือการขึ้นมาตรงนี้สมัยก่อนหลุด หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ แต่รอบนี้ลงมาครับ หนึ่งแปดเก้าห้า ครับ Time Frame Week จะเสียโครงสร้างลักษณะของ Up Trend ทันทีนะครับ อันนี้คือมุมมองนะครับ ถัดมาครับในส่วนของตัว Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ทำไมกราฟพี่หมีชิดแบบนี้ล่ะ อ่ะโอเค ในลักษณะของตัว Time Frame Day นะครับเขาเป็นการเสียโครงสร้างขา buy เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรามองมันเป็นลักษณะของอะไรครับ เป็นลักษณะของการ sideway ทางออกข้างนะครับ มันเป็นลักษณะของการ sideway ทางออกข้างขึ้นไปนะครับ กราฟยังไม่สามารถเบรกออกไปได้นะครับ หรือถ้าเรามองในลักษณะของการตี trend line ในส่วนของตัว time frame day ขึ้นมานะครับ ตีเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นของ day ขึ้นมาเนาะนะครับ จาก swing set นี้นะครับ อ่ะนะครับ ก็ยังคงเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างอยู่ ยังไม่สามารถเบรกลงมาได้นะครับ ยังไม่สามารถเบรกลงมาได้นะครับ และกลายเป็นว่าการที่ลงมา retest คราวที่แล้วลงมาติดเทรนด้วยซ้ำไป หรือถ้าเรามองในแง่นี้ครับ มองในแง่ของ pattern ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เวลาดูกราฟนะครับ เรามอง pattern ก็ด้วยว่าเขาจะเกิด pattern ลักษณะไหนได้บ้างนะครับ จุดตรงนี้ครับอ่ะนะครับ มันเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างณตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมองครับ เล่นได้สองรูปแบบเลยนะครับ รอในลักษณะของการ breakout นะครับ หรือหาจุดในการ buy หรือในการ sell นะครับ อันนี้ในส่วนของตัวโครงสร้าง time frame day เนาะนะครับ เขาขึ้นมานะครับ เขาลงไปติดในส่วนของโซนบริเวณ trend line ที่เกิดขึ้นนะครับ และเป็นไงครับ กลับขึ้นไปทดสอบติด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย time frame day ครับนะครับ ติด อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย time frame day บางคนถาม demand zone พี่หมีเอามาจากไหน มาจากโซนบริเวณนี้ครับ จุดนี้นะครับ แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ ที่เบรกลักษณะของ imbalance ขึ้นไปนะครับโซนบริเวณนี้เป็น demand zone time frame เอช หนึ่ง และเมื่ออ่าน time frame เอช หนึ่ง ครับ จากวันศุกร์ที่เรามอง ถ้าแท่งนี้เรามองเขาเป็น pin เขาเป็น pin buy นะครับ แท่งเนี้ยเราจะไม่อ่านเป็น พี เอ เด็ดขาดเลย เพราะมันจะถ้าอ่านเป็น พี เอ มันต้องมอง สาม แท่งถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามองเขาเป็น pin buy ในลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ จุดตรงนี้นะครับ พี่หมีมองว่ากราฟนะครับลงมาเป็นการติดแนวรับนะครับ และกลับขึ้นไปพักฐานก่อนนะครับ กลับขึ้นไปพักฐานก่อน ยังไม่ได้มีสัญญาณที่จะ breakout ขึ้นไปได้อย่างชัดเจนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณ breakout ขึ้นไปได้อย่างชัดเจน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการ sideway กรอบแคบนะครับทำลักษณะ pattern สามเหลี่ยม แล้วก็มองครับว่าจะ breakout ไปในทิศทางไหน แต่ถ้าเรามาอ่านในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ เองนะครับ เหมือนในวันศุกร์ที่เราคุยกันนะครับ ในบทวิเคราะห์กราฟเนาะ พี่หมีบอกว่าไงครับ เขาหลุดในส่วนของตัวห้าสิบกับหนึ่งร้อยลงมาได้แล้วนะครับ แต่เขายังอยู่ระหว่างนี้อยู่นะครับ มันยังเป็นลักษณะของการที่เราเห็นว่านั้นเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ และมองในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เองยังคงมีแรง sell นะครับ ยังคงมีแรง sell อยู่ แต่วันนั้น time frame เอช หนึ่ง เกิดอะไรครับ เกิด divergence ขึ้นที่พี่หมีบอกเนาะนะครับ อ่ะ อันนี้คือมุมมองของ Day นะครับ เป็น พี เอ buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นมองว่าเป็นการขึ้นมาพักฐาน เดี๋ยวเรามองครับว่าการขึ้นมาพักฐานของเขาเนี่ย เขาจะมีโอกาสขึ้นมาโซนบริเวณไหน อ่ะ ถ้ามองหยาบๆจากโซนนี้เลยนะครับ ถ้าจะ follow buy ได้ครับ กราฟต้องยืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ break out โซนบริเวณตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ อาจจะมาติด demand ตรงนี้นะครับ และย่อลงมาพักฐานและไปต่อ อันนี้คือจุดที่เราจะ follow buy นะครับ จุดนี้คือจุดสำคัญนะครับ เขาต้องยืนเหนือ หนึ่งเก้าแปดหก ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ถึงจะมองว่ามันจะกลับไป up trend ตาม time frame week นะครับ หรือถ้าหลุดลงมาค่ะ sell ครับ ต้องหลุดลงมาโซนบริเวณตรงนี้นะครับ รอ pull back กลับขึ้นมาครับ และ ที พี เขาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือจุดที่เรามองนะครับว่าการที่เราจะ follow เนี่ยนะครับ เมื่อกราฟ break trend line ออกไปได้แล้วนะครับ อาจจะ pull back ลงมาตรงนี้ อ่า pull back ลงมาตรงนี้ ที พี อยู่ที่โซนประมาณตรงนี้ หรือหลุดลงมาตรงนี้ครับ อ่า ขึ้นมาเด้ง test ตรงนี้ เกิด พี เอ sell เราอาจจะ sell ซ้ำลงไปมอง ที พี ตรงนี้ อันนี้คือจุดในการมองสำหรับกลุ่มที่เป็น day trade นะครับ แต่ถ้าเล่น swing trade นะครับ เราก็ต้องหาสัญญาณในการเข้านะครับ ถ้าคุณเข้าจากตรงนี้นะครับ เอส แอล มอง day trade มองตรงไหนเหรอ มองตรงนี้ครับ หลุดโครงสร้างนะครับ ที พี นะครับ ถ้า break out ตรงนี้ได้ครับ มาตรงนี้ได้นะครับ มองไงครับ หนึ่งต่อสองไหมอ่า หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามนะครับ แต่ถ้าบางคนยังไม่ไหว ถามพี่หมีโซนนี้พี่หมีมอง swing trade ไหม พี่หมียังไม่มองนะครับ พี่หมียังไม่มอง พี่หมีจะรอให้เขาเลือกทางให้ชัดก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเรามองนะครับ ถ้าเกิด swing trade จริงๆนะครับ end trend ของเขาเนี่ย ไกลมากเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กลางกรอบ มันยังเหลือให้เราได้เล่นอีกเยอะนะครับ อันนี้ในส่วนของตัว time frame day เนาะนะครับ ถัดมาครับ time frame เอช สี่ จบในลักษณะแบบไหนนะครับ time frame เอช สี่ ครับ แท่งนี้มองแวบเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ พี เอ buy นะครับ พี เอ buy นะครับ กราฟมองโซนบริเวณนี้ครับ อี เอ็ม เอ นะครับ เป็นลักษณะของแรง sell อยู่ยังไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดระนาบกันแบบนี้ มีโอกาสแท่งเทียนที่จะผ่านขึ้นไปได้แบบนี้นะครับ นะครับ มีโอกาสที่จะผ่านขึ้นไปได้แบบนี้ และเกิดการระนาบ เราต้องอ่านต่อครับว่าเขาจะเป็นลักษณะของ up trend หรือ down trend นะครับ แต่ถ้ามาอ่านในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เสริมครับ กราฟขึ้น อ่า อาร์ เอส ไอ สิบสี่ ครับ ขึ้นมาติด หนึ่งร้อยห้าสิบ และตอนนี้เกิดลักษณะของการ sideway อยู่ ตรงนี้เราจะเห็นแล้วครับว่ามัน time frame เอช สี่ นั้นเป็นลักษณะกรอบของการ sideway อยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame เอช หนึ่ง ก็จะชัดครับนะครับ และโซนบริเวณแนวต้านของ time frame เอช สี่ อยู่โซนบริเวณตรงไหนหรอ อยู่โซนบริเวณตรงนี้ครับ ต้าน เอช สี่ นะครับ หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นมาได้ อันนี้คือ ที พี จุดแรกนะครับ คือจุด ที พี จุดแรกนะครับ หนึ่งเก้าห้าสี่ ในการที่มองนะ ถ้าผ่าน อี เอ็ม เอ ขึ้นมาได้นะครับ เป็น พี เอ buy ยืนเหนือขึ้นมานะครับ จุดเนี้ยนะครับ อ่า แปดพัน จุดเล่นได้นะครับ แต่ย้ำต้องเป็น พี เอ buy ขึ้นมานะนะครับ ซึ่งเป็น พี เอ buy ยืนเหนือตรงไหนหรอ เรามามองโซนที่มีแนวรับแนวต้านครับ เราจะได้มองง่ายๆเนาะ มือใหม่จะได้อ่านได้ง่าย ๆนะครับ บางคนถ้ามองกราฟเปล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวงงนะครับ แต่ถ้าเรามาอ่านในส่วนของตัวโครงสร้างให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ โครงสร้าง time frame เอช สี่ ครับ โครงสร้าง time frame เอช สี่ มันนับได้สองแบบนะจริงๆ โซนตรงนี้จะนับหรือไม่นับ ถ้าโซนตรงนี้ไม่นับนะครับ swing low เขาจะอยู่ตรงนี้ อ่ะนะครับ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ แท่งนี้เป็น swing high ละนะครับ ถ้าเรามองนะครับเขายังทำ low ที่ต่ำลงอยู่นะครับ ยังทำ low ที่ต่ำลงอยู่นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ที่เราเห็นเนาะ ยังเป็นลักษณะของ down trend นะครับ แต่ถ้าเรามองในแง่ของตัวนี้เห็นไหมครับ มันเป็น falling wedge นะครับ อ่า มันเป็นลักษณะของการแคบลงและเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวโครงสร้าง time frame เอช สี่ พี่หมียังมองว่าเขาเป็นการ pull back ขึ้นมาพักฐานอยู่นะครับ อย่างน้อยครับยืนเหนือโซนนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับ ที พี ถัดไปเรายังมองโซนบริเวณตรงนี้ได้ swing high โซนนี้ได้นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามามองครับในกรอบของ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ว่าถ้าเราจะเทรด time frame เอช หนึ่ง ตอนนี้นะครับ วันจันทร์เราจะมองยังไงก่อน อันนี้ขอเอาวันจันทร์ก่อนนะครับ โซนบริเวณตรงนี้ครับ เป็นลักษณะของการ sideway time frame เอช หนึ่ง อยู่นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway time frame เอช หนึ่ง อยู่เนาะนะครับ ถ้าเราอ่าน อาร์ เอส ไอ สิบสี่ ครับ ยืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ มีแรง buy นะครับ สิบสี่ นะครับ up สิบ ยืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ กราฟมีแรง buy นะครับ วันศุกร์ลงมานะครับ ติด หนึ่งเก้าสองห้า ไม่ผ่านเด้งกลับขึ้นมาครับ และเกิดเป็น พี เอ buy หนึ่งชุดนะครับ ซึ่งโซนนี้ที่พี่หมีบอก นะครับ ว่าเรารอดูนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็น เอฟ วี จี ของ เอช หนึ่ง นะครับ เอฟ วี จี ของ เอช หนึ่ง นะครับ ว่าเขาจะผ่านได้ไหม ถ้าเขาผ่านไม่ได้ครับ เรารอ พี เอ sell sell กลับลงมา และพี่หมีบอกไงครับ ถ้ากลับลงมาในโซน sideway ไม่ได้นะครับ คือลงมาอยู่ในโซนนี้ไม่ได้อะครับ เขาจะ sideway โซนข้างบน ตอนนี้ time frame เอช หนึ่ง อยู่ในลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ อ่า อยู่ในลักษณะของการ sideway อยู่เนาะ กรอบ sideway time frame เอช หนึ่ง ครับ มองอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเก้าสามแปด ครับ ถึง หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ หนึ่งเก้าสี่สาม มองง่ายๆเลยครับ breakout ได้นะครับ ถ้า breakout ได้นะครับ ที พี แรกครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ที พี ที่สอง แต่ถ้าในทางกลับกัน breakout ขา sell ได้นะครับ ที พี แรกตรงนี้ครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับ หรือถ้ามาไม่ถึง หนึ่งเก้าสามหนึ่ง โซนบริเวณนี้ครับ หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ โซนบริเวณนี้ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับ ถึง หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ หรือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยประมาณนะครับ หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ อันนี้คือในกรณีที่กราฟ breakout แต่ถ้าเขา sideway เล่นในนี้ได้ไหม ห้าพัน จุดยังแคบอยู่นะครับ ห้าพัน จุดยังแคบอยู่นะครับ จุดนี้ให้ระวังเนาะ และกราฟยังอยู่ใน อี เอ็ม เอ สิบสี่ อ่า อี เอ็ม เอ อ่า ห้าสิบ และ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ สองเส้นนี้เริ่มระนาบแล้วนะครับ เหลือ สองร้อย ที่ยังเป็น อ่า up trend อยู่ เอ่อ ยังเป็น downtrend อยู่นะครับ อันนี้คือแผนวันจันทร์ที่มองนะครับ ถ้าใครจะเล่นกับ sideway นะครับ รอดูอีกหนึ่งชุดก็ได้ครับ แท่งเปิดวันจันทร์มาอย่าเพิ่งเล่นนะครับ รออีกหนึ่งชุด รอ พี เอ ให้เห็นชัดๆก่อน ถ้าใครจะเล่นในกรอบ sideway นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆการ sideway เป็นการปรับฐาน indicator และเป็นการสร้างแนวรับ อย่าลืมขยับแนวรับแนวต้านนะครับ ที่สำคัญเนาะนะครับ คุณสามารถเข้าเล่นใน time frame เล็กเพื่อหาจุดเทรดได้นะครับ แต่ที่สำคัญครับ ถ้าผิดทาง เอส แอล ต้องยอมนะนะครับ อย่างที่บอกเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟ breakout จากโซน sideway ได้ เขาไปเขาไปไกลนะครับ อันนี้จุดที่เรามองว่าเขาเป็นลักษณะของการพักฐานอยู่นะครับ ซึ่งคราวนี้ครับเรามามองแผนการเทรดเนาะ ถ้าเขาเกิดเป็นลักษณะของตัว พี เอ buy ยืนเหนือโซนบริเวณนี้ขึ้นมาได้นะครับ ยืนเหนือโซนบริเวณนี้ขึ้นมาได้นะครับ จุดที่กราฟจะย่อลงมาครับ และจุดที่กราฟจะมีโอกาสขึ้นไปถึงนะครับ มีโอกาสขึ้นไปถึงนะ พี่หมีใส่ demand zone ให้นะครับ ใส่ demand zone ให้เนาะ อืม โซนนี้อีกหนึ่งโซนครับ อ่ะ ใส่ demand zone สองโซนนี้ให้ได้นะครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่เราจะรอสิ่งที่เราเรียกว่า พี เอ sell เพื่อจะ sell ตามหน้าของ time frame week นะครับ สองจุดนี้นะครับ แต่ถ้าบางครั้งระวังนิดนึงนะครับ เขาขึ้นมา เขาอาจจะไม่ผ่านโซนนี้ก็ได้นะครับ อาจจะติดตรงนี้ก็ได้เนาะ ถูกไหมครับ หรืออาจจะติด เอฟ วี จี ของ เอช สี่ ก็ได้นะครับ อาจจะมาไม่ถึงต้านนี้ก็ได้นะครับ ให้เราเฝ้าระวังดีๆนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเรามองอ่านใน time frame เอช สี่ นะครับ เราเป็นการเทรดสวนเทรน time frame เอช สี่ เนาะนะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะรอ พี เอ sell นะครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิด พี เอ buy ยืนเหนือ buy ได้นะครับ แต่ในทางกลับกันครับ ในทางกลับกัน ถ้าเขาไม่เกิดล่ะเขาเกิดเป็น พี เอ sell ตรงนี้ล่ะนะครับ เกิดเป็นแป๊บหนึ่งนะครับ พี่หมีขอย้ายที่เขียนก่อนนะครับ เอาเคสข้างบนให้จบก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเป็น พี เอ sell สองโซนนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วเกิดเป็น พี เอ sell ที พี มองโซนบริเวณนี้ครับ มองโซนบริเวณนี้นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าครับ ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับ ซี พี ไอ มีโอกาสนะครับ หรือจุดนี้ครับเป็นจุด ที พี นะครับ ถ้าเกิดข้างบนนะครับ มอง low เดิมตรงนี้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าจุดของ พี เอ ที่เกิดขึ้นในแต่ละโซนนั้น ที พี จะไม่เท่ากัน แต่ถ้าในทางกลับกันครับ วันจันทร์เขาเป็น พี เอ sell ลงมา และเขาเบรกลงมาในโซนบริเวณนี้ได้นะครับ จุดที่เรามองแท่งของ เอช สี่ เนี่ยแหละครับ แท่งนี้นะจำไว้นะครับ ถ้ากราฟ sideway นะ โซนบริเวณนี้เป็นโอกาสที่เขาจะสร้างโซน sideway time frame เอช สี่ ใหม่นะครับ โซน sideway time frame เอช สี่ ใหม่เนาะ อันนี้ก็คือแผนการเทรดนะครับ อย่าลืมไฮไลท์สำคัญคือวันพฤหัสนะครับ ตัวเลขวันศุกร์ Non-Farm นะครับ เป็นตัวเลขชุดแรกนะครับ เอ็น เอฟ พี นะครับ เป็นตัวเลขชุดแรกของมันนี้นะ ที่ลุงจะใช้ในการพิจารณา ตัวเลขชุดที่สองที่กำลังมาคือ จี ดี พี ครับ ตามด้วย ซี พี ไอ นะครับ แล้วก็ อ่า พี ซี อี Personal Consumption Price Index นะครับ สี่ชุดนี้นะครับ แต่มันจะคั่นด้วย เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute หนึ่งตัวก่อนนะครับ เราจะนักลงทุนจะเห็นว่าลุงจะคิดอะไรละนะครับ เหมือนที่เห็นนะครับคราวที่แล้วที่พี่หมีสรุปให้อะว่าลุงจะขึ้นดอกเบี้ยอีกสองรอบ นักลงทุนก็มองว่ารอบนี้แหละลุงขึ้น สุดท้ายเขาก็ขึ้นตามแผนของเขานะครับ อันนี้คือการที่เราวางแผนการเทรดนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมบริหารพอร์ตนะครับ รักษาทุนของเราให้ได้ อันไหนไม่ชัวร์เรารอนะครับ อย่างวันศุกร์ถ้าคุณรอ คุณก็ได้เล่นตอนทุ่มเท่าไหร่นะ สิบเก้าสี่สิบ ก็ยังเล่นได้นะครับ กราฟก็ยังลงมาย้อนขึ้นมา ที พี ตรงนี้ได้นะครับ รอชัดๆ ไม่มีใครเอาเงินจากพอร์ตเราได้นะครับ นอกจากภรรยาของเราเนาะนะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์กราฟสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ